สวัสดีค่ะ Freetime Channel วันนี้ขอเสนอขนมรังผึ้งหรือขนม Waffle นะคะ ไทยสไตล์ค่ะ สไตล์ปักษ์ใต้จ้า เราก็มาเริ่มผ่ามะพร้าวกันก่อนนะคะทุกคน ใช้ค้อนหลังจากนั้นก็ใช้มีดแกะนะคะ ลำบากมากเลยจ้ากว่าจะได้กินขนม ค่ะ มะพร้าวเราก็ไปซื้อมาจากในร้านหรือว่าช็อปนะคะ ในเมืองเซนต์ปีเตอร์เบิร์กประเทศรัสเซียนะคะ ลูกหนึ่งก็ประมาณ สามสิบ บาทไทยนะคะทุกคน ถ้าจะให้อร่อยกว่านี้ต้องใช้เนื้อมะพร้าวอ่อนๆนะคะทุกคน เพราะมันจะมีความหวานในตัวของเนื้อมะพร้าวนะคะ แต่ที่นี่มันก็หายากนะคะทุกคน บางวันมันก็จะมีขายแต่ ก็นานๆครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นรอบนี้เราก็เลยต้องใช้เนื้อมะพร้าวแก่ๆไปก่อนนะคะ ค่ะ และเราก็มาเริ่มแกะเนื้อมะพร้าวออกมากันเลยนะคะ เพื่อที่จะเอามาขูดเป็นเส้นๆหรือว่าเป็นชิ้นเล็กๆนะคะ มาลุ้นกันค่ะว่าใช้เวลานานแค่ไหนกว่าจะแกะเนื้อมะพร้าวออกมานะคะ ทุกคนไม่ได้ง่ายเลยนะคะ กว่าจะได้กินขนมไทยนะคะทุกคน เย่เย่มันก็ออกมาแล้วจ้าทุกคนมันไม่ได้ยากเลยนี่นะ
ไปดูส่วนผสมกันเลยนะจ๊ะ Let's go.
มาดูส่วนผสมของเรากันเลยนะคะทุกคนก็จะมีไข่นะคะสามใบนะคะมะพร้าวนะคะ เอ่องาดำนะคะทุกคนอันนี้คือผงชาเขียวนี่คือเราดัดแปลงนะคะเพราะว่าเราเอ่อไม่มีใบเตยสดนะคะเรามีใบเตยแห้งนะคะ และอันนี้ก็จะเป็นเนื้อมะพร้าวนะคะที่ขูดออกมาจากตัวนี้นะคะเราผ่าซีกนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือจะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือว่า บางคนอาจจะใช้แป้งตัวอื่นนะคะทุกคนก็อยู่ที่ประมาณอ่าสองร้อยห้าสิบกรัมนะคะตัวนี้ อ่าอันนี้คือน้ำตาลนะคะก็ใช้ ประมาณสองร้อยหกสิบกรัมนะคะก็แล้วแต่ละคนว่าจะชอบความหวานแค่ไหนนะคะทุกคนส่วนเนื้อมะพร้าวนี่นะคะเราก็ไปซื้อมานะคะ ค่ะส่วนปักษ์ใต้บ้านเรานะคะก็จะเรียกขนมรังผึ้งหรือรังต้อค่ะทุกคนค่ะเราก็ไปลงมือผสมแป้งแล้วก็ลงมือทำกันเลยจ้า ค่ะทุกคน อันดับแรกนะคะเราก็นี่ค่ะ เราก็มาเทแป้งในถ้วยห้าร้อยกรัมลงไปเลยนะจ๊ะทุกคนเทส่วนผสมลงไปเลยนะจ๊ะทุกคน นี่จ้าแป้งนะคะ และก็นี่ค่ะ เราก็จะเทผงชาเขียวลงไป ด้วยเลยนะคะทุกคนเพื่อสีสันและความหอมนะคะหรือว่าความชอบส่วนตัวนะคะทุกคน ต่อไปนะคะทุกคนเราก็ นี่เลยจ้าน้ำตาลทรายนะคะเอ่อแล้วแต่ความชอบหรือว่าความหวานนะคะทุกคนนี่เลยจ้าทุกคน นะคะอันนี้คือเราก็ต้องใช้มือช่วยด้วยนะคะทุกคน โอเคค่ะ และเราก็มานะคะให้เข้ากันก่อนนะคะทุกคน นี่ค่ะ คือแบบมันจะออกมาแบบชาเขียวหน่อยๆนะคะทุกคนแล้วก็ความหอมของชาเขียวนะคะเราก็จะใช้นี่เลยจ้ะน้ำค่ะมันเป็นน้ำใบเตยนะคะที่เรา ต้มเอาความหอมของเขาเนี่ยค่ะออกมานะคะทุกคน หลังจากนั้นเราก็ใช้น้ำใบเตยนะคะทุกคนอันนี้คือน้ำใบเตยประมาณสองร้อย สองร้อยมิลลิลิตรนะคะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าจะพอหรือเปล่านะคะถ้าเกิดไม่พอเราก็ต้องเอ่อเพิ่มเอานะคะทุกคนน้ำอ่ะ แต่นี่คือเราก็จะเทลงไปเรื่อยๆอย่างนี้ก่อนนะคะทุกคน หอมมากค่ะทุกคนหอมแบบหอมกลิ่นชาเขียวมากเลยค่ะทุกคน โหสีของมันก็จะสวยนะคะออกมาแบบชาเขียวเลยจ้านี่ มันจะเลอะมากเลยจ้า เราก็มาดูกันนะคะว่า วันนี้หน้าตาขนมรังผึ้งของเรานะคะมันจะออกมายังไง โอ้โหคือแบบ มันน่าค่ะหลังจากนั้นเราก็นี่เลยค่ะ ไข่นะคะ ไข่ก็คือเราก็ต้องล้างก่อนนะคะหลังจากนั้นเราก็นี่เลยจ้าทุกคน ค่ะหลังจากนั้นเราก็ มาคนอีกรอบหนึ่งนะคะ แต่สูตรมันก็จะอยู่แบบสองหลายคนกินนะคะสองถึงสามคนก็แป้งก็จะอยู่ประมาณหนึ่ง หนึ่งกิโลนะคะทุกคน กินกันได้หลายคน อันนี้ก็กินได้สองสามคนเลยนะคะทุกคน คนละชิ้นกันเนี่ยโอ้โห มันเหมือนกับขนมเอ่อเขาเรียกขนมเปียกปูนเลยค่ะทุกคนสีมันจะ
ค่ะดูสิคะทุกคนพอเราเติมเนื้อมะพร้าวลงไปมันก็ยิ่งเพิ่มความน่ากินเข้าไปอีกจ้า ค่ะและเราก็เอางานะคะมาโรยลงในแป้งเลยนะคะทุกคนเพื่อสุขภาพนี่ค่ะ เป็นไงล่ะจ๊ะ มันก็ยิ่งดูน่ากินเข้าไปอีกจ้า
สีสันมันจะออกมาแบบชาเขียวเลยนะคะทุกคนหอมมากเลยค่ะ
ค่ะแล้วเราก็เอาแม่พิมพ์มาวางบนเตาแก๊สนะคะรอให้พิมพ์มันร้อนนะคะ ค่ะทุกคนพอแม่พิมพ์ของเราเริ่มจะร้อนนะคะ เราก็ใช้เนยนะคะ หรือน้ำมันนะคะ ทาลงไปทั้งด้านบนและก็ด้านล่างของแม่พิมพ์เลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้แป้งนะคะ ติดแม่พิมพ์ หรือว่าเวลาตอนเราแกะขนมออกมาจะได้แกะออกง่ายๆนะคะ ทุกคน กลิ่นก็เริ่มหอมนะคะ เพราะเราใช้เนยนะคะ ทาแม่พิมพ์ของเราจ้า ค่ะและเราก็ได้เวลามาหยอดแป้งขนมลงไปแล้วนะจ๊ะทุกคน เราก็ เริ่มหยอดแป้งกันเลยจ้า โดย หยอดลงให้พอประมาณนะคะ ไม่ล้นแม่พิมพ์นะคะ และเราก็ใช้ช้อนนะคะ เกลี่ยเกลี่ยนะคะ ให้ทั่วบริเวณ พิมพ์ของเรานะคะ ดูสิคะทุกคนมันน่าทานแค่ไหนจ้า ว้าว แต่อันนี้คือเราเติมลงไปคือล้นนะคะนิดนึงนะคะ แต่ก็โอเคนะคะ มันก็คือครั้งแรกของเรานะคะ ก็ถือว่าโอเคนะคะ ทุกคนถือว่าผ่านนะจ๊ะ โอเคค่ะ เราก็เกลี่ยเกลี่ยนะ เกลี่ยไปเรื่อยๆนะคะ จนว่าเต็มแม่พิมพ์หลังจากนั้นเราก็ปิด
เราก็ ปิดลงไปเลยจ้า นี่จ้ะทุกคน เรามา ลุ้นกันนะคะว่ามันจะออกมายังไงนะคะทุกคน นี่เป็นไงล่ะคะ ทุกคน นี่จ้าขนมรังผึ้งนะคะของเรา โอ้โห
ค่ะ และเราก็มาสลับด้านนะคะ โดยการพลิกนะคะ ขนมไปอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะให้ขนมอีกด้านหนึ่งของเราสุกเลยนะคะทุกคน
นี่ค่ะทุกคน เป็นไงบ้างคะขนมรังผึ้งของเรา นี่เลยจ้า หอมมากเลยจ้ะทุกคน
ค่ะ หลังจากเราแกะไปแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มหยอดแป้งอันใหม่ของเรากันเลยจ้ะทุกคน เพื่อความรวดเร็วนะคะ
นี่จ้ะทุกคน ขนมรังผึ้งของเรานะจ๊ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ หน้าตาก็จะออกมา ประมาณนี้เลยจ้าทุกคน หอมมากเลยค่ะ หอมแบบหอมชาเขียวนะคะทุกคนแล้วก็จะหอมแบบมะพร้าวนะคะ อันนี้คือเราใช้มะพร้าวแก่นะคะทุกคนหรือว่ามะพร้าวห้าวนั่นเองนะคะ มันจะมันกว่านะคะแต่ถ้าเกิดเราใช้มะพร้าวอ่อนนะคะมันจะรสชาติจะหวานแล้วก็อร่อยกว่านี้นะคะทุกคนโอเคค่ะเรามาชิมกันเลยนะจ้าทุกคน Waffle นะจ้าหรือว่าขนมรังผึ้งนะจ๊ะ เราก็ไม่ต้องตัดอะไรนะคะง่ายๆอะค่ะ หืม ถามว่านิ่มไหมคะนิ่มนะจ๊ะทุกคนนิ่ม อือ อร่อยจ้าทุกคน อือหือ เยี่ยม เยี่ยมมาก อืม ก็มีเด็กนั่งอยู่หนึ่งคนนะคะทุกคนเราก็จะมาล้ออย่างเงี้ย อือหือ ล้อเด็กไปเรื่อยๆอย่าวนไป เอาปะ กินปะล่ะลูกอ่ะ หายอยากไปเลยจ้ะทุกคนอร่อยอืม ถ้าเกิดได้มะพร้าวอ่อนนะจ๊ะอือหือ ได้มะพร้าวอ่อนมันจะ ดีกว่านี้จ้า <laughs> พูดไปด้วยนะคะปิดปากไปด้วยนะคะเพราะว่า เต็มปากนะคะล้นจากอือหือ อร่อยจ้า คือใช้แป้งประมาณนี้นะคะได้ Waffle หรือว่าขนมรังผึ้งนะคะก็ประมาณหกชิ้นนะคะ หกชิ้นก็ทานได้ถึงหกคนเลยนะจ๊ะทุกคนแต่นี่คือเราทานคนเดียวจ้า <laughs> ดูอะไรคะอ้าว อ้าว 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 จะกินด้วย มองอะไรจ๊ะมองอะไรมองอะไรมองอะไร สวัสดีครับก่อน อ่ะ สวัสดีครับก่อน Give me five ก่อน Give me five ก่อน ได้ละปอ ได้ละปอ ได้ไวได้ละปอ ได้ละปอ ได้ละปอ ได้เมีย
ได้เมียมามา ได้เมียกุชิกุชิได้เมียได้เมีย อ่ะกินมีไฟก่อนเร็วเร็วเร็ว ก็มือก่อนก็มือก่อนก็มือก่อนไอ้มันเก่ง มันเก่งตัวละตัวละมันเก่งตัวละนะ ตัวละ มันฟังไทยได้เดี๋ยวทุกคนแล้วก็มันฟังรัสเซียได้ด้วย มันฟังอังกฤษได้ด้วยนะจ๊ะสอนมันจะมันแหลงใต้ได้ด้วยฟังใต้ได้ด้วยเดี๋ยวทุกคน อะไรล่ะ ยั่วจะยั่ว ยั่ว ไม่มีคนจะยั่วจะยั่วหมากันไปก่อนจ้า อือหือ ดูท่านั่งสิคะ อร่อยปะล่ะ เนี่ย เอาปะล่ะกินมีไฟก่อน อือหือ Good boy baby ได้ลาโป ได้ลาโปได้ลาโป มาเดียพิกเซล ขอมือก่อนขอมือหน่อยครับขอมือก่อนโอ้เก่ง ข้อมือที่ตะไคร้ข้อมือครับข้อมือเร็วๆครับ เก่งมันกว่างได้ไล่ป่าต้าเลยน้องกันล่ะมันแต่งอีลูบันนี้แมวป้มมันป้มอีกินอะไรนี่ป้ม กินขนมเจอทุกคนแล้วมันก็เก่งมากเลยนะจ๊ะทุกคนคือแบบรู้เรื่องอ่ะ โอ้โห นั่นแลบลิ้นแลบลิ้น โอเคนะคะส่วนสำหรับคลิปนี้นะคะเราก็ขอตัวกันไปกินขนมก่อนนะจ๊ะ ขอตัวเอาขนมไปให้ลูกก่อนนะจ๊ะทุกคนนี่ค่ะนั่ง แบบว่าน้ำลายไหลแล้วนะจ๊ะทุกคน โอเคค่ะไว้เจอกันคลิปหน้าจะบายบายปากกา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 